สนามแทบแตกตั้งแต่นกหวีดแรกดังขึ้น เกมที่ปัตตานีลงสนามในค่ำคืนที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงเกมรองบอล กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของวงการฟุตบอลไทย เมื่อทีมจากพื้นที่ชายแดนใต้สามารถโค่นทีมจากไทยลีกอาชีพได้แบบพลิกความคาดหมาย ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่สกอร์ในสนาม แต่คือแรงสั่นสะเทือนที่ส่งผลไปถึงโครงสร้างฟุตบอล ความเชื่อของแฟนบอลและพลังศรัทธาที่ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งในลีกอาชีพไทย ภาพแฟนบอลแน่นขนาดเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยอารมณ์ร่วม คือหลักฐานชัดเจนว่าฟุตบอลไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่ใครก็ประมาทไม่ได้ ก่อนเกมเริ่มไม่มีสื่อหลักสำนักใดกล้าฟันธงว่าปัตตานีจะมีโอกาสชนะ ทีมจากไทยลีกถูกยกให้เหนือกว่าแทบทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นนักเตะประสบการณ์ในลีกสูงสุดระบบการซ้อมหรือแม้แต่คุณภาพสนามแข่งขันแต่ฟุตบอลไม่ใช่กีฬาที่ตัดสินกันด้วยชื่อเสียงบนกระดาษ เมื่อเสียงเชียร์จากแฟนบอลเจ้าถิ่นดังขึ้นทุกจังหวะการเคลื่อนไหว นักเตะปัตตานีเหมือนได้รับพลังพิเศษ พวกเขาวิ่งไม่มีหมดไล่บอลทุกตารางเมตรแต่ละเล่นด้วยหัวใจที่ใหญ่เกินตัว ตั้งแต่นาทีแรกเกมถูกกดดันอย่างหนักทีมจากไทยลีกพยายามครองบอลใช้เกมรุกตามแผนที่วางไว้แต่กลับเจอแนวรับปัตตานีที่มีวินัยสูง ปิดพื้นที่ได้อย่างยอดเยี่ยมทุกการเข้าปะทะเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น จังหวะสวนกลับของเจ้าถิ่นรวดเร็วและอันตราย แฟนบอลในสนามเริ่มรู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่เกมที่ทีมเยือนจะเดินผ่านไปง่ายๆความตึงเครียดค่อยๆเพิ่มขึ้นตามเวลา ประตูแรกที่เกิดขึ้นคือช่วงเวลาที่ทั้งสนามแทบระเบิด เสียงเฮดังจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือน นักเตะปัตตานีโผเข้ากอดกันด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ มันไม่ใช่แค่การขึ้นนำแต่คือสัญญาณว่าความฝันสามารถเป็นจริงได้ ทีมจากไทยลีกเริ่มเสียขบวนความกดดันถาโถมเข้ามาอย่างไม่เคยเจอมาก่อน แฟนบอลทีมเยือนเงียบลงในขณะที่เจ้าถิ่นยิ่งส่งเสียงเชียร์ดังกว่าเดิม ครึ่งหลังคือบทพิสูจน์หัวใจทีมจากไทยลีกพยายามเร่งเกมบุกหนักขึ้นหวังทวงประตูคืนแต่ยิ่งบุกก็ยิ่งเจอการตั้งรับที่เหนียวแน่นของปัตตานี ผู้รักษาประตูโชว์ฟอร์มระดับชีวิต เซฟจังหวะสำคัญหลายครั้งจนกลายเป็นฮีโร่ของทั้งจังหวัด ทุกการป้องกันสำเร็จเรียกเสียงปรบมือและเสียงตะโกนที่ดังไม่หยุด ผู้ชมในสนามไม่ได้นั่งดูเฉยๆแต่มีส่วนร่วมกับเกมทุกวินาที เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ปัตตานีเอาชนะทีมจากไทยลีกได้สำเร็จ ภาพแฟนบอลหลั่งน้ำตานักเตะทรุดลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้าแต่เปี่ยมไปด้วยความสุข กลายเป็นภาพจำของค่ำคืนประวัติศาสตร์ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงข่าวกีฬา แต่กลายเป็นเรื่องเล่าที่ถูกพูดถึงไปทั่วประเทศ ผลกระทบจากเกมนี้ชัดเจนอย่างรวดเร็ว จำนวนผู้ชมในลีกอาชีพเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แฟนบอลที่เคยห่างหายเริ่มกลับเข้าสนาม คนที่ไม่เคยสนใจฟุตบอลระดับรองก็เริ่มติดตาม เพราะพวกเขาเห็นแล้วว่าฟุตบอลไทยไม่ได้มีแค่ทีมใหญ่ ไม่ได้มีแค่เมืองหลวงแต่ทุกจังหวัดทุกชุมชนมีโอกาสสร้างปาฏิหาริย์ได้หากมีหัวใจและการสนับสนุนที่ถูกทาง ปัตตานีกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง เด็กๆในพื้นที่เริ่มใส่เสื้อทีมซ้อมฟุตบอลตามลานชุมชน พ่อแม่พาลูกไปดูบอลมากขึ้นสโมสรท้องถิ่นได้รับความสนใจจากผู้สนับสนุนเพิ่มขึ้น ธุรกิจรอบสนามคึกคักร้านอาหารโรงแรมและการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้รับอานิสงส์อย่างคาดไม่ถึง ฟุตบอลจึงไม่ใช่แค่เกมแต่เป็นเครื่องมือพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม สำหรับวงการฟุตบอลไทยนี่คือบทเรียนสำคัญทีมใหญ่เริ่มตระหนักว่าการประมาทคือความพ่ายแพ้ ลีกอาชีพเริ่มกลับมาน่าสนใจเพราะผลการแข่งขันไม่สามารถคาดเดาได้ง่ายง่ายความไม่แน่นอนคือเสน่ห์ที่แท้จริงของฟุตบอล แฟนบอลชอบเรื่องราวแบบนี้เรื่องราวของทีมเล็กที่ล้มยักษ์ เรื่องราวของความพยายามที่เอาชนะข้อจำกัด สื่อกีฬาเองก็หันมาให้พื้นที่กับทีมท้องถิ่นมากขึ้น ไม่ใช่แค่รายงานผลแต่เล่าเรื่องราวเบื้องหลังนักเตะที่ต้องทำงานพิเศษควบคู่ไปกับการซ้อม โค้ชที่สร้างทีมจากศูนย์แฟนบอลที่เดินทางไกลเพื่อมาเชียร์ สิ่งเหล่านี้ทำให้ฟุตบอลมีชีวิต มีอารมณ์ และเชื่อมโยงกับผู้คนมากกว่าเดิม ชัยชนะของปัตตานีจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลลัพธ์ขององค์การวางรากฐานการพัฒนาระบบเยาวชนและความสามัคคีของชุมชนมันสะท้อนให้เห็นว่าหากฟุตบอลไทยให้ความสำคัญกับทุกระดับอย่างเท่าเทียม ลีกอาชีพจะเติบโตอย่างยั่งยืนไม่ใช่แค่การแข่งขันของทีมใหญ่ไม่กี่ทีม แต่เป็นเวทีของทั้งประเทศ ในวันที่สนามแทบแตก แฟนบอลหลายคนอาจไม่รู้ตัวว่าพวกเขากำลังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์หนึ่งเกมหนึ่งชัยชนะสามารถเปลี่ยนมุมมองของคนทั้งวงการได้ ฟุตบอลไทยกำลังเดินไปข้างหน้าด้วยพลังของความหวัง ความฝันและศรัทธาที่ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง และปัตตานีคือชื่อที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์บทนี้อย่างสง่างาม สนามแทบแตกตั้งแต่นกหวีดแรกดังขึ้น เกมที่ปัตตานีลงสนามในค่ำคืนที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงเกมรองบอล กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของวงการฟุตบอลไทย เมื่อทีมจากพื้นที่ชายแดนใต้สามารถโค่นทีมจากไทยลีกอาชีพได้แบบพลิกความคาดหมาย ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่สกอร์ในสนาม แต่คือแรงสั่นสะเทือนที่ส่งผลไปถึงโครงสร้างฟุตบอล ความเชื่อของแฟนบอลและพลังศรัทธาที่ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งในลีกอาชีพไทย ภาพแฟนบอลแน่นขนาดเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยอารมณ์ร่วม คือหลักฐานชัดเจนว่าฟุตบอลไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่ใครก็ประมาทไม่ได้ ก่อนเกมเริ่มไม่มีสื่อหลักสำนักใดกล้าฟันธงว่าปัตตานีจะมีโอกาสชนะ ทีมจากไทยลีกถูกยกให้เหนือกว่าแทบทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นนักเตะประสบการณ์ ในลีกสูงสุดระบบการซ้อมหรือแม้แต่คุณภาพสนามแข่งขันแต่ฟุตบอลไม่ใช่กีฬาที่ตัดสินกันด้วยชื่อเสียงบนกระดาษ เมื่อเสียงเชียร์จากแฟนบอลเจ้าถิ่นดังขึ้นทุกจังหวะการเคลื่อนไหว นักเตะปัตตานีเหมือนได้รับพลังพิเศษ พวกเขาวิ่งไม่มีหมดไล่บอลทุกตารางเมตรแต่ละเล่นด้วยหัวใจที่ใหญ่เกินตัว ตั้งแต่นาทีแรกเกมถูกกดดันอย่างหนักทีมจากไทยลีกพยายามครองบอลใช้เกมรุกตามแผนที่วางไว้แต่กลับเจอแนวรับปัตตานีที่มีวินัยสูง ปิดพื้นที่ได้อย่างยอดเยี่ยมทุกการเข้าปะทะเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น จังหวะสวนกลับของเจ้าถิ่นรวดเร็วและอันตราย แฟนบอลในสนามเริ่มรู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่เกมที่ทีมเยือนจะเดินผ่านไปง่ายๆความตึงเครียดค่อยๆเพิ่มขึ้นตามเวลา ประตูแรกที่เกิดขึ้นคือช่วงเวลาที่ทั้งสนามแทบระเบิด เสียงเฮดังจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือน นักเตะปัตตานีโผเข้ากอดกันด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ มันไม่ใช่แค่การขึ้นนำแต่คือสัญญาณว่าความฝันสามารถเป็นจริงได้ ทีมจากไทยลีกเริ่มเสียขบวนความกดดันถาโถมเข้ามาอย่างไม่เคยเจอมาก่อน แฟนบอลทีมเยือนเงียบลงในขณะที่เจ้าถิ่นยิ่งส่งเสียงเชียร์ดังกว่าเดิม ครึ่งหลังคือบทพิสูจน์หัวใจทีมจากไทยลีกพยายามเร่งเกมบุกหนักขึ้นหวังทวงประตูคืนแต่ยิ่งบุกก็ยิ่งเจอการตั้งรับที่เหนียวแน่นของปัตตานี ผู้รักษาประตูโชว์ฟอร์มระดับชีวิต เซฟจังหวะสำคัญหลายครั้งจนกลายเป็นฮีโร่ของทั้งจังหวัด ทุกการป้องกันสำเร็จ